โอ้ โหลมแรงลมแรง เอ้ย โอ้ โหวิ่งช้าจังอะ ตอนนี้เที่ยง2 นาทีนะครับ ด่วน76นะครับวันนี้ช้าอยู่19 นาทีนะครับ คือตามจริงอ่ะ เขาควรเขียนเวลาให้ออกประมาณ 11:50 เนี่ยจะกำลังดีนะครับ อันนี้เขาเขียนเวลาออก 11:32 นะครับคือ มันทำไม่ได้เลยนะครับ มีแค่วันเดียวที่ทำได้เนี่ยวันแรก <laughs> คือวันแรกเลยนะครับ นอกนั้นทำไม่ได้เลยนะครับช้าทุกวัน แปลกมากเลยนะ416ก็เป็นนะครับ416นี่น้อยมากที่จะตามเวลา แต่418 432นะตามได้ มานะครับ76นะครับเมื่อวานนี่ ชุดนี้นี่ถึงปลายทางช้า100เลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ โอ้ โหลมแรงลมแรง เอ้ย โอ้วิ่งช้าจังอะ วิ่งช้ามากนะครับ ก็รอชู2 นิ้วด้วยนะครับ ลมแรงมากครับลมแรงมาก แดดไม่มีนะครับวันนี้ มีลมครับ ด่วน76ไปแล้วนะครับไม่มีแดดผมก็เลยมาถ่ายฝั่งนี้นะครับ เที่ยง37นะเวลาเดิมนะครับขบวน434ตามเวลานะครับ ขบวน439นะได้4คันนะครับ434ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนชุดนะครับ434ก็น่าจะได้ชุดเดิมนะครับ ผมก็อยากไปอยู่นะช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยหนาวแล้วก็อยากไป ถ่ายเขื่อนอยู่ แต่ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอ ถ้าจะให้รอ4คัน ตรงกับวันเสาร์นะอาจจะยากนะครับ เพราะว่าอยากไปเที่ยวรถเขื่อนอยากไปถ่ายรถเขื่อนนะครับ มาแล้วมาแล้ว434นะครับ เร่งมาแล้วนะครับ1029ป่ะเนี่ยหรือ1อาจจะเป็น1026นะครับ เพราะว่ามีเสียงแหบด้วย เสียงแหบท่อหนึ่งนะครับ ซิ่งซิ่งซิ่ง19นะครับ ตามเวลานะครับ ไปแล้ว434นะครับ จอดทุกป้ายนะครับบัวใหญ่แก่งคอยครับวันนี้ บ่ายโมง48นะครับตอนนี้ครับด่วน75ตามเวลานะครับ วันนี้ไม่ช้าเลยนะครับ ตามเวลาดีมากนะครับ แต่ว่ายังไม่โผล่เลยนะครับ ถ้าตามเวลาจะผ่านหนองพวง48นะครับ ด่วน75นะครับแต่เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงหวีดอยู่ อ้าวยังไม่โผล่เลยรอรถมานะครับ มาแล้วนะครับตามเวลานะครับกรุงเทพหนองคายนะครับ วันนี้ มี53นะครับแต่53ช้า100นะครับ น่าจะเกือบมืดเลยนะครับ ตามหลัง439มา มาแล้วครับด่วน75นะครับ รถหินนี่หายไปแล้วนะครับรถหินอะ รถด่วนกลางวันนะครับแหมวันนี้ตามเวลานะครับ ตอนแรกช้าอยู่นะครับช้านิดหน่อยนะครับช้า9แต่ก็ได้เวลาคืนอยู่ โอ้1222เลยนะครับ โอ้ซิ่งมาก ไหลลงเนินนะครับ นู่นนะครับ1222นะครับ ไปแล้วรถ ดีเซลรางนะครับ ตอนนี้ 4:14 นะครับ 4:39 ตามเวลานะครับวันนี้คาดว่าจะมา4คันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ได้4คันนะครับวันนี้วันพฤหัสนะครับ มีงานวันนี้นะครับ เอาเมื่อวานเอามา4คันวันพุธนะครับ แล้วก็ น่าจะมีงานวันนี้นะครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีหรือเปล่านะ ก็ตอนนี้รถตามเวลานะแต่ว่ายังไม่โผล่เลยนะครับ น่าจะเอาเพิ่งออกหนองพวงมามั้ง ก็คันนำเป็น1034ผมก็อยากไปนั่งอยู่นะ แต่ก็อยากให้มันตรงกับวันเสาร์อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เด็ก นักเรียนเขา ไม่พาไปวันเสาร์แล้วนะเขาพาไปวันศุกร์แทนนะครับ มาแล้วครับนู่นครับ มี53อีกนะครับน่าจะเกือบมืดนะครับคิดว่านะครับ น่าจะ5 โมงกว่า หน้าหนาวนี่แดดจะอยู่ฝั่งด้าน ซ้ายมือของเรานะครับ ด้านซ้ายมือเรา นะครับ ด้านฝั่งนู้นนะครับ แดดจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ของทางรถไฟนะครับ แต่ว่าหน้าร้อนจะอยู่ฝั่ง ด้านนี้นะครับ ด้านที่เรายืนอยู่เนี่ย รถไฟมาแล้ว 4 คันไหมเนี่ยอ๋อ4 คันนะครับ คันนำเป็น1034ด้วยนะครับ1034เนี่ยใช้เลี้ยวของ440นะครับ แล้วก็ คัน ชุดที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น1029นะครับ คัน1029เนี่ยมันจอดอยู่ในโรงรถจักรนะครับโรงรถจักรแก่งคอยแล้ว440ไปถึงแก่งคอยปุ๊บ ก็ชุด434นะไปต่อเลยนะไปต่อปุ๊บมันไอ้1034ก็เลยได้อยู่ด้านท้ายนะครับ ไม่รู้นักเรียนที่ไหนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะจัตุรัสบำเหน็จณรงค์ลำนารายณ์เป็นไปได้หมดเลยนะครับ คือสายเนี่ย มีเยอะมากนะครับ ส่วนมากจะเป็นจัตุรัสกับ ลำนารายณ์นะครับ แล้วก็บัวใหญ่นะครับ3ที่เนี่ยจะบ่อยมาก ทำไมเร่งเบาๆ4 คันครับ เดี๋ยววันไหนมา6 คันพาไปนะครับเดี๋ยวผมไปแน่นอนเลย6 คันอ่ะ เอาทำไมเร่งเบาจังเนี่ย ต้องอย่างนี้สิ4 คันครับ4 คัน31 1034ครับ4 คันนะครับ4 คัน ผู้โดยสาร ไม่เยอะนะครับ เนื่องจากว่า พนักงาน นักเรียนลงหมดแล้วนะครับ โอ้ควัน553นี่ตามหลังมาไกลอยู่นะครับน่าจะ อาจจะยังไม่ถึงจัตุรัสด้วยมั้งตอนนี้ ไปแล้ว 5:13นะวันนี้553นี่ช้าอยู่87นาทีนะครับ ก็ช้าเพราะหลีกนะครับตอนแรกช้า100กว่านะครับแต่ก็มาออกไม่ยายจิ๋วมันจะได้เวลาคืนนะครับ553นะครับ วิ่งทุกวันนะครับช่วงนี้วิ่งทุกวันนี่ติดกันหลายวันแล้ว 3-4 วันแล้วนะครับ ก็เป็นขบวนสุดท้ายนะขากลับไม่น่าได้ถ่ายนะครับ ขากลับนี่ดึกแน่นอนครับน่าจะมี 2-3 ทุ่มนะครับ มาแล้วมาแล้วโอ้แข่งกับมอไซค์แล้ว เอ้ย5106คันเดิม ไปแล้ววันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ ตามหลัง439ไปนะครับ ก็จะไปถึงประมาณเกือบ6 โมงเลยนะครับถึงบัวใหญ่ ก็6 โมงก็มืดแล้วนะครับช่วงนี้ ไปแล้วนะครับ553